สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก3อโลกตอใต้ทุกท่านครับวันนี้ผมมาแนะนำโครงการคนละครึ่งเป็นโครงการที่ดีให้กับพี่น้องได้เข้าใจเพราะเขาจะเปิดให้คนที่ว่าสมัครเรื่องไม่ผ่านหรือคนที่ว่าไม่เคยสมัครที่สมัครไม่ในวันที่ 20 มกราคม 2564 วันนี้ผมเลยทำคลิปชี้แจงความเข้าใจให้กับพี่น้องบ้านเราพี่น้องชาวภาคใต้คือว่าเคยกันเรือเทนะครับที่ว่าฟังภาษาแบบใต้ได้รู้เรื่องนะครับที่ยังไม่เข้าใจให้ได้เข้าใจด้วยกันว่าโครงการนี้มันดีแบบไหนวันนี้ผมมาคลิปวันที่ 17 มกราคม 2564 ถึงอีก3 วันข้างหน้าก็จะมีการให้ลงทะเบียนสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงหรือคนที่ลงแล้วกลางเอกกลางครองยังไม่ผ่านสามารถลงไม่ได้ตรงดีทิปผมเลยมาอธิบายถึงผมบอกเลยว่ามันมีประโยชน์กับคนประชาชนจริงๆผมก็เลยเอามาแนะนำถึงผมจะทำการตอนการสมัครจนว่าเสร็จเรียบร้อยให้เลขอีกทีนะครับในวันที่ 20เพราะว่ามันเปิดลงทะเบียนก่อนวันนี้เรามาอธิบายทำความเข้าใจไล่คนเชื่อว่ายังไม่เข้าใจบางคนก็ให้ลูกหลานอ่านให้ฟังเด็กๆอ่านให้ฟังบางที่คนเฒ่าคนแก่บ้านเราที่จะได้ใช้ชีวิตถ้ากลายเป็นไม่ได้ใช้เด็กก็มันอ่านตามภาษาเขียนที่ไม่ได้โจลิก ผมก็เลยอ่านมาจากหน้าของโครงการคนละครึ่งผมก็มาอธิบายทำความเข้าใจว่าขั้นตอนในการสมัครแบบไหนผมจะทำให้เลขในที่แต่ว่าเขาไม่เปิดระบบหน้าเว็บเราเข้าไปก็มันไม่มีอะไรผมกดสมัครมันไม่มีอะไรกรอกส่วนที่ทิปผมจะทำให้เลขอีกทีนึงจะมีมาอธิบายซึ่งความเข้าใจกันของโครงการคนละครึ่งว่ามีประโยชน์แบบไหนจะใช้งานแบบไหนผมจะทำคลิปต้นคลิปต่อไปจนกว่าท่านได้ใช้เป็น มีถ้าสมัครแอปคือทางแอปกระเป๋าสตางค์การโอนเบี้ยการเติมเบี้ยแบบไหนการไปใช้ที่ตามร้านแบบไหนผมจะทำคลิปเรื่อยๆหลังจากวันที่ไปแล้วนะครับผมจะทำไปกรอกสมัครก่อนเพราะฉะนั้นนะครับการที่ฟังอยู่กดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับคลิกว่าแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับโอ้ทันทีผมทำคลิปวันที่ทิปอ่านว่าไม่ต้องเก็บสมัครก่อนนะครับถ้าว่ายังไม่มั่นใจ ถ้ามาเลยคลิปอีกทีนึง มันกรอกอะไรได้ตรงไหนกรอกมาจากจนกรอก เบอร์โทรตรงไหนย้ำนะครับเบอร์โทรคนที่เคยสมัครใช้งานผ่านมาแล้ว ไม่ว่าทางรอบหนึ่งรอบสอง รอบนี้ไม่ได้มาสมัครได้นะครับไม่ได้มาจ่ายซ้ำกันได้นะครับสำหรับเบอร์โทร หนึ่งเบอร์หนึ่งชิดเท่านั้นนะครับเข้าใจในกฎของเขาไปกลางกัน อธิบายว่าคนละครึ่งใช้แบบไหนคือคนละครึ่งรอบนี้นะครับรอบอยู่สอบต่อก็ย้ายต่อวันที่ทิพย์นะครับเพราะว่ามาตามปัญหา ถึงไม่ความว่าสมมติว่าเพราะว่ามาตามปัญหาเบียร์เราอีตามปัญหา เราสามารถซื้อของกินของใช้ในมูลค่า 7,000 นะครับมูลค่า 7,000 คนละครึ่ง พอได้ยินพันนี้คนว่าตายกับเติมเบี้ยที่3,500นะครับครับอ่านก็เจที่ลาวนะครับอ่านก็เจที่ลาว3,500หรือ7,000นะครับรวมกันเลย7,000มันจะแบ่งเป็นสองอย่างหนึ่ง กระเป๋าสตางค์คือของเราแต่ละทิศคนละครึ่งคือของรัฐบาลที่เขาให้มาเขาจะให้เรามาเกวันละ150 บาทเราใช้ไม่หมดไม่ปลือเราเก็บไว้ใช้เรื่อได้แต่ถ้าเราวิจัยเกิน ไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ให้ใช้เกวันละ150เท่านั้นเพราะฉะนั้นสมมติว่าผมมีไปซื้อของในร้านยังไม่ถึงเบียร์ข้าวตางที่คือตัวรับไปเลยนะครับหลังจากติดตั้งแอปเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปติดตั้งแอปให้เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนอธิบายกันก่อนให้คนได้ว่าอ๋อวันที่10ต้องสมัครเลยแหละเพื่อที่21ก็สมัครเลยมาเลขคลิปกันคนมันต้นสมัครเลยของสาวเลขคนนะครับจองนี่รับประกันได้เลยไม่ลอกให้ตันที่ให้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าของดีเลยมาบอกต่อแต่นั้นเองนะครับเปิดถึงยืนหน้าลาดอีเจอทักรอยนะครับเจอทักรอยถ้าตันเติมเบียร์ข้าวกระเป๋าสตางค์100นะครับในวันนั้นเติมเบียร์100ตันสามารถซื้อของได้200ถ้าตันเติมหมดนะครับผมยกตัวอย่างตันเจอปลาทูปกติคนนั้นนี่ไปลาดเจอตัวหนึ่ง50 บาทเป่งตะกิดนะครับแต่ว่ายกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจว่าเจอตัวหนึ่ง50 บาทตันตกวักเบียร์50 บาทนะครับเพื่อเจอเดี๋ยวได้ปลาทูมาตัวเดียว แต่ถ้าตันเติมเบียร์ข้าวระบบเข้าตางนะครับเดี๋ยวกระจายไอ้คนหลักตรงนี้เติมเบียร์50 บาทเหมือนกันเติมไปเลย50 บาทปั๊บไปเดินไปเจอปลาทูตันสามารถเจอได้ถึง2ตัวนะครับถ้าตันจ่าย50 บาทแต่ถ้าว่ายังยืนยันว่าจะเจอตัวเดียว เจอการเจอตัวเดียวก็ได้ในมูลค่า50 บาทไอ้เวลาถ้าเกณฑ์คนละครึ่งเขาจะหักจากรัฐบาล25 บาท เดี๋ยวหักจากกระเป๋าสตางค์ที่เติมไป50 บาทเดียวมา25 บาท เป็น50 บาท ตาก็ว่าเราเติมไป25 บาทเดียวเราเติมไป50 บาทเดียวได้25 บาทเลยนะครับ แต่ถ้ามาซื้อปลาทูได้อีกตัวนึงว่าซื้อน้ำซื้อได้ในมูลค่า50 บาท ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับพอมันเหลือ25ของรัฐบาลก็25 บาทตันเติม50แต่ถ้ามาจ่ายได้100 ตันเติม100ถ้ามาจ่ายได้200ถ้าตันเติมแบบ150เลยแต่ถ้ามาจ่ายคือข้าวของ ก็กินของชายกับร้านที่รับคนละครึ่งถึง300เลยนะครับ300แต่ถ้าตันเติม400อ่ะตันเติม400ไม่แปลกนะครับไม่ทุนอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเราเล่นกันภาษาง่ายๆก็ใจบ้านเรามันจะหักไปเข100 อาทิตย์เท่านั้นเองถ้าตันเติม300นะ คงก็วัก100 อาทิตย์ก็รัฐบาล หัก100 อาทิตย์เอาจากที่เติมไปที่100เด็กเดียว สมมตินะครับสมมติเติมไปที่100หักไป100 อาทิตย์จะเหลือเบียร์ในหันอีก200 อาทิตย์นะเพราะ มันจ่ายแม่เกิน300ก็ได้ว่าเขาเอาเติมไปที่100เด็กเดียวมันเอาไปเข100 อาทิตย์ส่วนถือของได้300ครบนี่ที่หมายความเข้าใจตามภาษาบ้านเราเลยเพราะฉะนั้นอีก200 อาทิตย์กล่าวต่อเช้าลาวนะครับต่อเช้าเพราะว่าในเอฟของรัฐบาลในคนละครึ่งนะครับเขาจะเติมมาให้เราทุกวัน วันละ150ท่านจ่ายหมดเขาหมดตะวันวันนี้ จนว่ายอดเบี้ยจะหมดจริงๆเมื่อว่าก็ให้มารับปนา แล้วนั่นตัวใจตรงจุดเม็ดตรงนี้รับปนาใช้วันรอยก็ไม่พลื้อมันจะอัพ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 ไปเรื่อย แต่เบี้ยเราไม่จำเป็นต้องเติมไป3,500ตามเขาเขาก็ไม่อยากเติมให้เราเต็ม3,500เขาจะให้เราวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่ครับเราจะไม่ต้องกลัวนะครับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับตามจริงๆเพราะฉะนั้นสมัครนะครับมันดีมันมีประโยชน์มากๆเลยที่ผมได้เอามาทำนะครับผมเคยใช้ผมใช้อยู่โดยประสบการณ์ที่ใช้มานะครับศึกษามาแต่เขามาบอกเราว่ามันดีมันช่วยเหลือคนจนๆจริงๆนะครับแล้วก็คนบ้านนอกบ้านเราที่คนบ้านเราคนใต้คนเก๋ก็ไม่เข้าใจนะครับกลัวงานสมัครกลัวกลุ่มการคนบอกว่าที่เคยได้ยินว่าสมัครนี่ไปใจจังหวัดนู้นไอ้กลุ่มการเที่ยวไว้ได้นะครับคนหน้านี้นะครับแต่กลุ่มการนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับโครงการคนละครึ่งนี้มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันการซื้อข้าวอาหารตามสั่งก็ได้นะครับเรา50 บาทเรากินจุกทุกวันทุกวันชาม50 บาท50 บาทนี่เราเติม50 บาทในกระเป๋าสตางค์เราไปกินข้าวชามหนึ่ง50 บาทเราเขาหักเราแค่25 บาทนะครับแต่ใน25 บาทนึงเงินหักจากรัฐบาลมาเราก็ว่ามาเดี๋ยวอาทิตย์นี่ตัวอย่างแบบนั้นนะครับมันเป็นมันมีประโยชน์นะครับมันสามารถเข้าถึงคนได้มากตัวมีเพียงแต่ตัวรับในการติดตั้งแอปเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปวันที่ที่นี้ผมจะทำขั้นตอนการลงสมัครไปจนถึงว่ายืนยันผ่านหมายเลขโทรศัพท์เพราะฉะนั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับโทรศัพท์หนึ่งเบอร์ถ้าท่านเคยสมัครแล้วไม่ผ่านเอามาสมัครไม่ได้แต่ถ้าท่านสมัครแล้วแล้วจ่ายอยู่ไม่สามารถเอามาสมัครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเคยที่ว่าไม่เคยสมัครที่หรือว่าสมัครแล้วแต่ไม่ผ่านไม่เคยได้จ่ายที่เพราะคนที่ว่าสมัครแล้วบางทีไม่รู้ผ่านไม่ผ่านแต่ว่าสมบูรณ์ผ่าน แต่เราไม่รู้เขาตัดคลิปแล้วนะครับเขาตัดคลิปไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมมาทำคลิปนะครับเขาตัดคลิปไปแล้วโดยที่ว่าตัดคลิปไปโดยที่ท่านไม่ได้ใช้ แต่สามารถเอามาสมัครไม่ได้นะครับสมัครไม่ได้ในกรณีแบบนี้คือท่านก็ยังไม่ได้จ่ายทิปการเลยสมัครไหมอันนี้แบบนี้ได้แต่ถ้าท่านว่าสมัครเร็วผ่านเร็วเอาไปจ่ายเร็วหรือว่าจ่ายไปหมดที่อันนี้ท่านสามารถไปอัปเดตได้นะครับไปอัปเดตได้มันจะมีไออัปเดตก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีไออัปเดตอยู่ผมจำวันที่ไม่ได้ว่าพออัปเดตไปถึงวันที่เราเลยมันจะเพิ่มอีก500นะครับจากคนเรียก3,000พอคนลังเข้ามาเปิดเพจร่องคือคนสมัครไม่เต็มนะครับเพจเอกก็เลยพอเปิดเพจร่องเพจร่องก็สมัครเสร็จครับพอคนเต็มนะครับมันอัปเดตจากคนที่จ่ายเบี้ยไปแล้วอัปเดตเพิ่มเป็น500เพิ่มขึ้นมามันอยู่ในอัปเดตคือ มันยังไม่เม็ดวันเมื่ออายุที่แต่สมัครไปสแกนซื้อของได้นะครับที่สมัครแล้วแต่คือจ่ายเดียวเลยได้แบบนี้นะครับนี่ในกรณีคนที่สมัครผ่านหรือจ่ายคนหนึ่งเลยหรือสมัครได้แต่คนที่สมัครแล้วแต่ไม่รู้ว่าผ่านไม่ผ่านมาก่อนหน้านี้แต่ไม่เคยจ่ายเลยแบบนี้นะครับเขาตัดสิทธิ์ไปแล้วตัดสิทธิ์ไปแล้วนี่หมายถึงว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นั้นคุณสามารถไปสมัครไม่ได้ต่อดีทิศดีถึงเนี้ยอีก3 วันข้างหน้าไปสมัครไม่ได้เลยเตรียมเบอร์โทรเบอร์นี้ไว้นะครับไล่ทานที่ว่าอย่างโรคที่ต้องใจไม่รู้เป็นโครงการอะไรไม่สมัครนี่จกบัตรประชาชนกรอกไอ้โน่นไอ้นี่มันมีหลายอย่างนะก็ผมสมัครเมกะตันสแกนใบหน้านะครับถึงบางคนก็บอกมาว่าเคกรอกเบอร์โทรกรอกบัตรประชาชนแล้วเขายืนยันถามมันเรื่องว่านะครับแต่พอทำก็จริงๆเลยไม่จ่ายก็ไอโฟน ผมติดตั้งแอปนะครับสมัครผ่านแอปนะครับติดตั้งแอปก่อนสมัครผ่านแอปจะมีการสแกนใบหน้าถึง3 หนนะครับว่างได้ผ่านเพราะฉะนั้นนะครับสมัครหน้าเว็บไอเทสและการตันไปยืนยันในโทรศัพท์มือถือไอที่สุดนะครับไอที่สุดขั้นตอนมันมีแบบนี้ว่าพอวันที่20ปั๊บระบบมันจะเปิดไอตนสมัครคุณก็ไปกรอกเลยตามข้อมูลเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอมาให้เลยวันที่เขาเปิดว่าเขากรอกได้ถึงไหนวันนี้ที่ทำไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่เปิดระบบมันไม่ได้แดงง่ายมันไม่มีที่กรอกง่ายเพราะเป็นวันที่20ถ้าว่าฐานยังสนใจแต่ว่ายังไม่กล้าสมัครกล่าวเลขคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาทำให้แน่นอนนะครับกดติดเตือนกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้เลยผมมาทำไมเลยเปิดสมัครผมหน่อยมาเลยเทสก็ไปสมัครวันที่21ก็ไม่พลือเพราะมันมีเวลาแต่อยากให้ลงทะเบียนตัวอีกถ้าจำไม่ผิดน่าจะ1 ล้านทิศ นะครับอีก1 ล้านทิศเพราะคนที่เสียใจที่ไปแล้วมันก็สมัครไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีเวลานะครับเปิดเล่ไปเรื่อยก็ไปทำหน้าเว็บก็คือเว็บเขาก็คือชื่อคนละครึ่งเดี๋ยววันที่ผมทำนั่นผมจะบอกเลยว่าเข้าไปในตรงไหนเข้าไปที่เว็บไหนกรอกตรงไหนผมจะทำมาอธิบายโดยละเอียดหลังจากนั้นผมก็ทำการทำคลิปแนะนำการติดตั้งแอปการใช้งานก็กระเป๋าสตางค์การไปซักเกตถือกล้องแบบไหนผมจะทำให้ละเอียดและให้ฐานที่ติดตามได้จ่ายได้เป็นนะครับได้จ่ายที่ต้องการได้เต็มที่เพราะว่าไอ้นี่มันมีประโยชน์ก็เลยเอามาบอกกล่าวกันเพราะฉะนั้นนะครับใครได้คลิปนี้แล้วกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เลยผมจะมาอธิบายใครสงสัยเลยตามไว้ใต้คอมเมนต์ผมจะมาตอบให้แจ้งไว้ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแต่ตอนนี้คือจะทำลงทะเบียนก่อนแต่วันนี้มาอธิบายให้เข้าใจก่อนว่ามีประโยชน์สำหรับประชาชนจริงๆคลิปนี้ไม่มีไอ้จองนี้ไม่มีลอกแน่นอนนะครับมันมีประโยชน์สำหรับประชาชนรากเหง้าแบบเราจริงๆนะครับกับคนชุมชนจริงๆให้ทุกคนแต่ที่ส่งนี้ไปนะครับผมไม่มีประโยชน์10 บาทถือของได้20 ร้อยถือของได้200วันเรา200กินได้นะครับกินได้2 วัน 3 วันนะครับคนเฒ่าคนแก่บางทีก็คือปลาทูที่ตัวนะครับบางทีเป็นลาดปลาทูตวงตามชิปมันจะห้านซื้อเลยนะยุคเราห้านไม่ได้ตั้มโควิดนะครับแต่ถ้าปลาทูตัวตามชิปสนใจเอฟเนียนสนใจเขตที่5 บาทเขาง่ายที่5 บาทแต่ปลาทูก็กินอะไรแบบนี้นะครับเราอย่าเสียทิศนะครับเราเสียภาษีทุกคนเพราะฉะนั้นทิศแบบนี้มันดีผมก็เลยมาบอกต่อแต่พอกันไม่คลิปหน้านะครับการลงทะเบียนคนละครึ่งเป็นแบบไหนรอติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความปรารถนา ของโมเราเด็กตาย